สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับคิดนะคณิต by TK กันนะครับ
ข้อต่อไปข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 นี่เจอแล้วข้อแบบนี้นะ ที่จะเป็นปัญหากับพวกเรา เด็กก็จะถามว่า TK แล้วข้ออย่างเงี้ยใช้เทคนิคจะได้ไหมแบบ เอาจำนวนเนี่ยมาลบกันแล้วก็ตอบเลยไม่ใช้ได้ แต่เราต้องสังเกตนิดนึงว่า 5 ตัวเนี้ย มันบวกอยู่กับอะไรเห็นไหมครับ ไม่เห็นก็คือว่างเปล่าก็คือ0ไงครับ0 0 ตัวเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ตัวนี้นะครับก็คือ 5 บวกกับ 0 นะครับ แล้วลบออกด้วย 2 เศษ 4 ส่วน 9 ซึ่งตัวนี้นะมันมากกว่า 0 ดังนั้นตัวนี้ต้องยืมมาให้กลายเป็น แบบนี้1ส่วน 1 ตัวนี้ก็จะเหลือแค่ 4 ดูลำบากไหมถ้าทำแบบนี้ลำบากก็กลับไปใช้วิธีแบบเดิมนะครับ ก็คือแปลงแล้วทำ แปลงยังไงมาดู หรือจะเอาแบบ ทำให้ดูเลยว่ามันทำยังไงได้ ก็คือตรงนี้ เราก็เขียนใหม่ มันก็จะกลายเป็น 4 เศษ 1 ส่วน 1 เพราะเรายืมมาแล้วไง ยืมมาแชร์มา มันเป็นการแชร์มาคือ 5 บวกกับ1ไม่ใช่ เนี่ยแชร์มาตรงนี้นะมันก็คือ 4 บวกกับ 1 ส่วน 1เนี่ยมันก็จะกลายเป็น 5 เข้าใจไหมครับ งั้นลบออกด้วย 2 เศษ 4 ส่วน 9 แบบนี้นะ เราก็นำอะไรครับ นำ4ลบ2นะครับบวกกับ1ส่วน 1ลบกับเศษ 4 ส่วน 9 อันเนี้ยยิ้มควายได้เลยก็เป็น 9 ใช่ไหมครับ อันนี้เป็น 9 เหมือนกัน อันนี้เป็น 4 4 9ลบ4เป็นเท่าไหร่ครับเป็น 5 เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะได้เป็น ออกมาเป็นยังไงครับ ก็คือ4ลบ2เป็น 2 บวกกับ เท่าไหร่ครับ9ลบ4ทำให้เห็นเลย9ลบ4นะครับส่วนด้วย 9 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ2เศษ5ส่วน 9 จบแล้วครับนี่ จบตรงนี้ครับ เรียบร้อย โอเคไหมครับ ถ้าไม่โอเคไปดูซ้ำอีกรอบหนึ่ง อ้าวแล้วอีกวิธีหนึ่งล่ะโอเคอีกวิธีหนึ่งถ้าทำแบบนี้งง แล้วทำแบบไหนล่ะ ทำแบบนี้ครับก็คือแบบต้นฉบับมาเลยแปลงครับแปลง ก็จะได้ออกมาเป็นตัวเนี้ยคือ 5 อยู่แล้ว ตัวนี้เป็น 5 อยู่แล้ว ตัวนี้ก็แปลงมันซะ ก็จะกลายเป็น2คูณ9วงเล็บบวกกับ 4 ตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ 9 จะได้เป็น2 9 18 18บวก4เป็น22ส่วน9แบบนี้นะครับก็จะได้มาออกมาเป็น 5 ตัวส่วนของ 5 คือ 1 ครับ ลบออกด้วย22ส่วน 9 แบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันมีหลายวิธี TK บอกแล้วมันมีหลายวิธี แล้วก็ยิ้มไขว้เหมือนเดิม 9 คูณ 1 ก็ออกมาเป็น เท่าไหร่ครับ เป็น 9 นี่เป็น 9 9 5 9 5 เป็น 45 อันนี้คูณกันเป็น 22 เห็นไหมครับ ก็ลบออกมาเป็นเท่าไหร่ 5 ลบ 2 เป็น เท่าไหร่ครับ เป็น 3 4 ลบ 2 เป็น 2 นะครับ เราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ก็คือ ได้ออกมาเป็นเขียนให้เต็มขั้นตอนนะ ก็คือ เป็น 45 ลบด้วย 22 ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็น 23 ส่วน 9 ทีนี้เราก็ต้องตัวนี้เป็นเศษเกิน เราก็ต้องแปลงครับ แปลงออกมาก็จะได้ 23 ส่วน 9 เนี่ย ท่องสุขุมแม่ 9 9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 3 ไม่ได้ 9 2 เท่านั้น ปึ๊บ ขาดเท่าไหร่ล่ะ ก็คือ 18 ขาดเท่าไหร่ ครบ 23 ขาด 5 ครับ คำตอบตรงกันไหม ตรงกันเป๊ะ นะครับ มันเหมือนเราจะไปหน้าปากซอย เราจะใช้วิธีไหนที่เราถนัดล่ะ ถ้าเราอยากจะไวเราก็วิ่ง ถ้าเราอยากจะชิวๆก็เราก็เดิน นะครับ หรือถ้าอยากจะแบบไวสุดๆไม่เหนื่อยด้วย ก็โทรบอกวินมารับ นั่งแท็กซี่ออกไป มันขึ้นอยู่กับเรานะครับ ข้อต่อไป ข้อที่ 7 ก็คือ ตัวส่วนในเลขเยอะนะครับ ยิ้มไขว้นี่คงลำบากแน่นอน ดังนั้นใช้วิธีการ แบบไหนดีล่ะ ถ้าแปลงก็ลำบากนะครับ จำข้อที่ 6 กันได้ไหมวิธีแรกก็คือเรายืมได้ เศษส่วนยืมได้นะครับ ดังนั้นตัวนี้เรายืมเลย ยืมจาก 8 มา 1 ดังนั้น 8 ตัวเนี้ย นะครับ 8 ตัวนี้ก็คือ7บวก1นะ เราก็เอามาให้ตัวนี้ 1 ตัวนี้ก็จะเหลือแค่ 7 นะครับ ก็ทำได้เลยก็คือ7ลบ7นะครับ บวกกับ วงเล็บ 1 เศษเท่าไหร่ เศษ 5 ส่วน 14 ลบกับ 7ไม่ต้องเอา 7 มาแล้วนะ ก็คือ 8 21 แบบนี้เลย เพราะ 7 เรามาอยู่ตรงนี้แล้ว ข้างหน้าแล้ว ทีนี้เราก็จัดการมาเลย ตัวนี้กลายเป็น 0 แน่นอน 7ลบ7เป็น 0 บวก ทีนี้มาทำตรงนี้ครับ ทำตรงนี้เลยก็คือทำยังไงล่ะ วิธีการก็คือเราก็ทำตัวศูนย์ให้เท่ากัน แต่ต้องแปลงข้างหน้าก่อนนะ แปลงข้างหน้าก่อน 14 1 เป็น 14 ก็คือ 14 คูณ 1 แล้วบวกด้วยอะไร บวกด้วย 5 ส่วนด้วย 14 เหมือนเดิม ผลลัพธ์ที่ได้คือเป็น 19 ส่วน 14 นะครับ 19 ส่วน 14 ทีนี้ทำยังไงต่อครับ ทำยังไงต่อ มาดูตรงนี้นะ ก็คือนำ14 กับ 21 มาท่องสูตรคูณ นะดูเลขมากเป็นหลัก 21 1 21 21 2 เป็น 42 ถ้าเก่งสูตรคูณจะรู้แล้วว่าเฮ้ย22 ก็พอ 14 1 14 14 2 เป็น 28 14 3 เป็น 42 เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มาเท่ากันที่ตรงจุดนี้ นะครับดังนั้นตัวส่วนของเศษส่วนเนี้ยทำให้เป็น 42 ได้เราก็คูณด้วยอะไรเข้าไป คูณด้วย 3 ข้างบนก็ต้องคูณด้วย 3 นะครับ เดี๋ยวงงบรรทัดนี้ เอาใหม่นะ ก็คือหยิบมาเขียนใหม่ก่อนเป็น เท่าไหร่ครับ เป็นเศษ19ส่วน14เขียนใหม่ก่อนนะ แล้วก็เศษ8ส่วน21นะครับเศษ8ส่วน21แบบนี้นะ เรารู้แล้วว่าทำให้เป็น42เป็น42นะครับคูณเข้าไป คูณอะไรครับคูณ3ข้างบนก็คูณ3อันนี้คูณ2ข้างล่างก็คูณ2เข้าไป นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ นะเป็นเท่าไหร่มาดูกันก็คือตรงนี้0ไม่ต้องมายุ่ง กับตัว0ละก็มายุ่งกับตัวนี้3 7เป็น20 3 9 27ลง7ทด2 3 1เป็น3เป็น5นะครับ ตัวส่วนเนี่ยเท่ากันอยู่แล้วก็คือ42เรารู้อยู่แล้ว นะครับเพราะว่าคูณกันได้42นะ ทีเนี้ย62เป็น เท่าไหร่ ไม่ใช่62 82เป็น16นะนำมาลบกัน ได้เท่าไหร่ครับ ผลลัพธ์จะได้ออกมาเป็น7ลบ6เป็น1ครับ5ลบ1เป็น4ครับ ส่วนด้วย42เรียบร้อยครับ0อยู่ข้างหน้าใช่ไหม เราก็ไม่ต้องไป อะไรกับมันละแล้วก็นำมาตอบละ0ก็คือบวกอะไรก็ค่ามันก็เท่าเดิมดังนั้นตอบได้เลยครับก็คือ41ส่วน42จบครับตรงนี้ นี่ แบบนี้ครับ ถ้าฝึกทำแบบนี้มันจะถ้าทำคล่องแล้วมันจะไวไวมากด้วย นะครับมาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปตรงนี้นะครับสังเกตเลขเลยข้อที่8ตัดทอนได้นะ ตัดทอนก่อนให้เป็นเลขน้อยสุดเนี่ยมันจะทำง่าย3 3 9 3 4 12เรียบร้อยครับนี่ทำแค่นี้เลย แล้วทีนี้เราก็ยิ้มไขว้ได้ข้อนี้ นะเราก็ดึง9ออกมาไว้ก่อน นะครับดึง9ออกมาไว้ก่อนก็คือ แบบนี้ครับ ดึง9ออกมา ชึบไว้ข้างหน้าก่อน บวกกับ เศษเท่าไหร่7ส่วน18บวกกับ3ส่วน4เลขแค่นี้เราคูณได้ยิ้มไขว้ได้สบายๆเลย นะครับยิ้มแล้วก็ไขว้แบบนี้นะ นี่ 4คูณ8เป็น32ลง2ทด3นะ4 1เป็น4บวก3เป็น7เห็นไหมครับ7 4 28 18 3 3 8 24ลง4ทด2ทด2นะ3 1 3บวก2เป็น5นำมาทำไมกันนำมาบวกกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ4บวก8เป็น12ทด1 7บวก2เป็น7บวก1เป็น8ได้82 82ส่วน72เราก็มาเขียนใหม่ตรงนี้นะครับ ได้ออกมาเป็น9นะครับบวกกับ82ส่วนด้วย72ตัวนี้ตัดทอนได้นะครับเป็นเลขคู่เหมือนกันใช้แม่2ตัดก็ได้2 4 8 2 1 2 2 3 6 2 3 6แล้วเศษ1 2 6 12ได้ออกมาแล้วก็คือตัวข้างหลังเนี่ยได้ออกมาเป็นเศษ41ส่วน36ถามว่าจบไหมตรงเนี้ยไม่จบเพราะมันเป็นเศษเกินดังนั้นท่องแม่36หรือง่ายๆเลยไม่ต้องท่องเพราะ36มัน1เป็น36 36 2เป็น72มันเกินไปเยอะดังนั้นนำ41เนี่ยลบกับ36เลยปุ๊บเป็น11ลบ6เป็น5ตัวนี้กลายเป็น3ละ3ลบ3เป็น0มันเศษ5ครับมันเศษ5นะเราก็จะได้ว่าตัวเนี้ยหน้าตาจริงๆของมันก็คือ1เศษ5ส่วนด้วย36โอเคไหมครับดังนั้นเราก็มาเขียนบรรทัดนี้ครับบรรทัดนี้คือ9บวกกับวงเล็บ1เศษ5ส่วน36เราก็เอา9มาบวกกับ1เป็นเท่าไหร่ครับ9บวก1เป็น10ครับ9บวก1เป็น10นะก็วงเล็บไม่ต้องวงเล็บสิก็เอามาใส่เลยนะครับ5เศษ5ส่วน36จบครับข้อที่8เป็นไงครับซึ่งมันอาจจะแตกต่างจากในห้องเรียนที่ครูสอนก็คือแปลงทำตัวส่วนให้เท่ากันวิธีการนั้นน่ะนักเรียนต้องเรียนรู้นะครับเพื่อให้รู้ที่มาของมันแต่ที่ TK นำเสนอส่วนมากจะเป็นเทคนิคที่เอาไปใช้ในการสอบใช้ในการคิดให้ไวขึ้นอันนี้ขึ้นอยู่กับนักเรียนนะครับว่านักเรียนจะทำวิธีไหนในการนำเสนอให้กับคุณครูซึ่งถ้าเจอคุณครูที่เข้าใจเราคิดแบบนี้ซึ่งเราต้องคิดเองนะต้องทำฝึกทำเองดูแล้วไปทำไม่ใช่ว่าทำแล้วหยุดลอกหยุดลอกไม่ได้นะอย่างนั้นคือผิดแต่ดูให้เข้าใจแล้วไปฝึกทำดูเนี่ยจะเก่งมากๆเลยใครที่ชอบใจในคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TK ด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย